สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ลินดาได้มาถึงบ้านอีฟ ก็คือลินดามาไทยรอบนี้ก็คือตั้งใจมาหาอีฟโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะเท่านั้นนะ มาหาแต่อีฟนะรอบนี้อ่ะ <laughs> ไม่ได้มาหาเอนะเพราะว่าเห็นไอเออะ
บ่ได้มาหาอ้ายเนาะ เออ
หลายรอบเอก็เพิ่งกลับจากลาวเนาะ รอบนี้หันลินดาตั้งใจมาหาอีฟเลยทุกคน เพราะว่าบ่ได้เห็นกัน
เทื่อนั้นกะ
บ่ได้เห็นกันเลย
ลินดาก็ว่าสิมาหาก็บ่ได้มาฮอดเนาะ
แมนตั้งแต่ฮู้จักกับเอกะก็ฮู้จักพร้อมอีฟเลย รอบนี้ลินดากะจะได้มาหาอีฟเนาะทุกคนไปเราก็จะเข้ามา
เชิญเลยเชิญเลย
นี่ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านน้องอีฟนี่
ครับ กิจการของน้องอีฟครับคุณพ่อครับ
ไป มึงว่าอันนี้เป็นหมาน้องอีฟ น้องไข่เจียวอันนี้ อาจารย์คุณพ่อบอกว่าน้องไข่เจียว
ห้ามแจ้งจัก
<laughs> บอก
โดย
เขาเอิ้นว่าห้านแต่งจัดบ่
เอาอยู่เพิ่นเอิ้นหยังซ่อมแปลง
เออแมนอยู่พุ่นเขาเอิ้นร้านซ่อมแปลงเด้
อันนี้ร้านซ่อม อันนี้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อันนี้เขาเอิ้นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนาะโอ้
โดย
นี่ได้ความรู้อีกแล้วไป
ย้ำนั่นอีบว่างอีกก็สิมาปะยางรถนี่
เอ้า
มาขันน็อตมางัดยางนี่
อีฟก็ฮู้ทำบ่
เฮ็ดเป็นแล้ว
ไปเอาเข้ามาเลย อีฟอยู่ใส่เนาะวันนี้ อีฟมาฮอดแล้ว เออนี่เห็นอีฟแล้วทุกคน
ไปมาเนาะ
มาแล้วมาจากลาวเด้
สบายดี
ลินดาสบายดีเด้อ นี่ทุกคน อ๋อ อีฟคือ
ครั้งแรกเลยเด้นี่
<laughs> เท่ากันเลยความสูงอะ
ความสูงเท่ากันแต่ว่าลินดาตัวน้อยก็อีกเด้
เกิดพร้อมกันเนาะน่าจะพร้อมกันเนาะ
แมนพร้อมกัน
เกิดเป็นเพื่อนกันเลย
อายุก็เท่ากัน
ครับ
ไข่เจียวอย่าเพิ่งหาย
โอ้ <laughs> ไข่เจียวกัน
เป็นจังไดได้มาฮอดบ้านน้องอีฟแล้ว น้องลินดา
มาฮอดบ้านน้องอีฟกับบ่ได้ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลจากบ้านบ่าวเอแม่นบ่
แมนบ่ได้ไกลปานใด จากบ้านบ่เอกขี่มาหน่อยเดียวก็ฮอด
ครับ
มื้อนี้กะ บ้านอิหยังก็บ้านนาซังกอบ่
มาสั่งก่อน
แอบ
บ้านสังกอ
เงี้ยถามว่าบ้านหยังก็
บ้านซัง ยายถามบอกว่าบ้านนาซังกออีหยังประมาณนี้แหละ ไปแอบถามยายท่ามาเด้ว่า
อ๋อ ว่า
อีฟอยู่บ้านใดยายเฒ่ากะ เพิ่นก็จำได้แด่บ่ได้แด่แต่เพิ่นก็ยังเว้าถูกอยู่เด้
เออบ้านสังกอเอิ้นว่าบ้านสังกอบ้านบ่าวเอเป็นบ้าน
อืม บ้านหยังเอาบ้านเอ
บ้านดอนบ้านหยังฮึ
ดอนพิลาเอ้
เออจำได้ดี
ย
จำได้เหรอ
<laughs> จำได้
อ่ะให้น้องอีฟบอกความรู้สึกหนึ่งความรู้สึกที่ได้เจอกันหลังจากที่ได้ทักทายกันมาตลอด
โอ้ จักปีอะตั้งแต่ลินดาเริ่มถ่ายคลิปเนาะ
แมน
ตั้งแต่ลินดาเริ่มถ่ายคลิปเห็นแต่อยู่ในคลิป
3ปีจะ 4ปีแล้วบ่
บ่เคยเห็นตัวจริงกันจักเที่ยเด้แล้วอีฟก็บ่แบบบ่ได้ไปหาลินดาบ่ได้ไปลาว
แมน
ครับ
เป็นครั้งแรกเลย ตัวน้อย ตัวน้อย
อีฟเด้
<laughs> ตัวน้อยอย่างซ้ำ
ฮะอีอ้วน
แต่ส่วน
กัน
พี่ <laughs> ส่วนสูงเท่ากันแต่ว่าแบบลินดาตัวน้อย
สูงเท่ากันปะนี่ เออ
ลินดาก็พยายามลดอยู่มันบอกมันมีแต่เพิ่มตอนนี้นะ
แต่หักตุมิ
อืม
FC ถามว่าทำไมอ้วนขึ้นจังเอ้า แล้วกินดีอยู่แซ่บทรงนี้นะ <laughs> ไปเอาอัน
เออ สองสาวสองมุม ปะพา
เอิ้นพี่ฝนเอิ้นอย่างมาเนาะมาลินกับอัน
ปะสายฝน มาพักผ่อนกันเด้
พี่ ฝนมานำ
อ สายฝนเข้ามา
ว้าว ครั้งแรกที่สิได้เจอตัวจริง
พี่สายฝนก็มา อันนี้แหละทีมงานไปไซสมบูรณ์นำกัน อยากให้อีฟพา อยากให้อีฟไป
เนาะ
เพราะว่างามอีหลี งามแท้งามว่ากับหลวงพระบาง
สวัสดี
อยากให้ไปเจอไปพบไปพ้อเนาะ
โอ้ เห็น หากเห็นตัวจริง
เอ้า ตัวน้อยส่ำกัน
ทักทายนะ
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สายฝนกับลินดาก็มาหลิ้นบ้านอีฟเนาะ
แม่น
โอ้ย หากะตื่นนอนนี่
อ๋อ
แม่นหากะตื่นนอน นอนแล้วนอนอีกเลยมาสาย
เป็นจังได๋เดินทางมา
ก็โอเค
ทางง่ายนะบอกเลย
ทางดี
บ่ได้ไปเชิญเนาะ
เอาดีแท้ ดีแท้
ดีแท้ บ่ได้ประชดเด้อทุกคน <laughs> ถ้าว่าอยากฮู้ว่าดีบ่ดีลองไปลาวเบิ่ง จะได้ฮู้ว่าไทยก็
อย่าลงรายละเอียดลึกปานนั้น
ว่ามันสิเป็นจังใด ดีอันนี้นะ มาม่วน
เจ้าบ้านกล่าวต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแน่
กับมื้อนี้แบบได้มาแล้ว เฮาก็สิหาข้าวหาน้ำ
ไปนั่ง ไปนั่งก่อนเนาะ
โอ้ ไป
เอิ้นขึ้นมาก่อน
เอิ้นขึ้นกันไปก่อน โอ้ย บ้านผู้สาวนี่งามสะอาด เกลี้ยงตาเกลี้ยงหูแท้ นี่
บ้านผู้สาวเนาะ
คน โอ้ คือมาคักแท้
เอา กล่าวต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
เอา คือบ่พากันมานั่งวะ บ่นั่งบ่
<laughs> ให้ยืมเขาถ่ายก่อน ให้เขาถ่ายให้ก่อน
โอเค กะนี่ล่ะ เป็นครั้งแรก ก็ยินดีต้อนรับเนาะ ยินดีต้อนรับลินดากับพี่สายฝน แล้วกะทีมงานทุกคน กะมื้อนี้เดี๋ยวอีฟจะเฮ็ดเมนู
เมนูหยัง
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่ง จะเฮ็ดเมนู เดี๋ยวมากินเที่ยงกินแลงนำกันมื้อนี้
โอเคนะทุกคน ลินดากะดีใจเด้ อยากเห็นอีฟมาหลายปี เอบอกพามาก็บ่พามาจักเทื่อ เทื่อนี้ก็เลยบุกมาเลย ลินดาบอกว่ามาหาอีฟอย่างเดียว ลินดา
บ่ได้มาหาอ้ายเลย
บุกมาหาสิมา อีฟบ่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้ แต่ว่าก็
แม่น
ได้เจอ ได้มาหากัน ก็ยินดีมากๆเนาะ ยินดีแบบ
แม่น
ได้เห็นลินดาตัวจริง แล้วก็พี่สายฝน ส่วนมากอีฟจะเบิ่งในคลิปที่พี่เอไปถ่าย แล้วก็เข้าไปเบิ่งช่องของลินดา
เป็นได้เห็นกัน ลินดาก็อย่างที่เว้าตลอดนะว่าแต่กี้เนาะ แม่น ลินดาคือนางเอกคนแรกๆที่ทีมงานบ้านนาถ่ายเนาะ แม่น ถือว่าเป็นสาวลาวคนแรกเลยที่เฮ็ดให้ได้ตามคอนเทนต์นี้ แต่กี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วก็เติบโตของลินดาบ่
เห็น เห็น
เนาะ
เยอะมาก ตั้งแต่เริ่มไปถ่ายอยู่ปากกระดิ่งบ่
ครับ
อ้ายไป
แม่น
สอนหยังเขาเอิ้น
ตอนแรกเพิ่นไปอันนั้น เพิ่นไปอันเฮ็ด MV
อ๋อ
เพิ่นยังเฮ็ดเวียกประจำอยู่ตอนนั้นน่ะ แล้วเพิ่นละพาลินดาไปถ่ายอันคลิปซอนเนียล
อ๋อ
ลินดาก็ไป
ก็ติดตาม
ปังเลยเนาะ หลังจากนั้นมาเติบโตขึ้นมาเลย
แม่น
เอ้า น้องอีฟสิเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้
เดี๋ยวถ้าไปติดตามเบิ่ง
โอเค โอเค
เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปยาวๆ ไป
คือมันเป็นตาแซ่บแท้ ນີ້ ອັນນີ້ຄືແກງປາເນາະ ແກງປາ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະອັນເນີ້ຍ?
ຕົ້ມຍຳ ຕົ້ມສົ້ມປາ.
โอ้ย วันนี้ทำอะไรให้กินน่ะ
ต้มส้มปลา
วันนี้เราต้องเป็นคนไทยนะทุกคน เพราะว่าเรามาอยู่ไทย
เมื่อวานนี้คือคนไทยตั๋วละ
คนไทยจะตั๋วอะไรฉันได้
ນີ້ທຸກຄົນ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ?
เป็นคนไทยเนาะ
เอ้ย ผัดกะเพราหมู
ເອີ ເຂົາເອີ້ນຜັດກະເພົາ ເຂົາ
ເປັນເມນູທີ່ມາໄທເຮົາສາມາດສັ່ງກິນໄດ້ງ່າຍໆເລີຍ. ບໍ່ ຜັດກະເພົາ ແລ້ວ
ນະທຸກຄົນ
ນີ້ມີຕົ້ມສົ້ມປາ
ຕົ້ມສົ້ມປານິນ.
ใช่
ອ່ອມບາງ.
ຢາກກິນຢູ່ອ່ອມບາງ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ມັນຫາກິນບໍ່ໄດ້. ອ່ະ ພີ່ສາຍຝົນ.
อ่ะ ชิม ชิม ชิม
ບໍ່ຮູ້ກິນນະນີ້.
เอาเป็นข้าวสวยหรือว่าจะเอาเป็นข้าวเหนียว ข้าวสวยก็มีเด้ ข้าวเจ้า
เอาข้าวเหนียวก็ได้
นี่เลยค่ะ
ຕ້ອງໄປເອົາບ່ວງອີກ.
เรามาอยู่ไทย เราต้องพูดภาษาไทยนะทุกคน กลัวเขาไม่เข้าใจ
ໂອ້ ລິນດາຂໍຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ได้ยินไหมคำว่า เข้าบ้านตาเหลียว ต้องเหลียวตาตาม พอดีว่ามาไทย 2 วันพูดลาวไม่คล่องแล้วทุกคน
บ่รู้ ว่ามันส้มเป็นหยังวะ
ແຊບ.
ມື້ນີ້ກະມາບ້ານສາວອີຟເນາະ ສາວອີຟກະ
ຊີມ ຊີມ.
ເຮັດເມນູຜັດກະເພົາໝູບໍ?
ແມ່ນ.
ກະເພົາໝູ ແລ້ວກະອັນຕົ້ມປານິນ. ເປັນຕາແຊບແທ້ວ່າ ຊີມແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມຢູ່.
ຫາ ຂ້ອຍວ່າເປັນຕາແຊບ.
ນີ້ເຂົ້າໜຽວ.
ດຽວຈະລອງຊີມເບິ່ງກັນເດີ.
ລິນດາຜັກຄືບໍ່ຄືກະເພົາ.
ມື້ນີ້ເຮົາມາກິນອັນແກງປາໄກ່ໆ ທຸກຄົນ ຢູ່ອຳເພີກຸດຈັບ ຈັງຫວັດອຸດອນທານີ. ກຸດຈັບກຸດໃຈ ບ້ານດອນພິລາ ດອນພິໃຈ. ແມ່ນໃຜທີ່ວ່າຢູ່ອຸດອນທານີ ຫຼືວ່າຢູ່ແຖວໆນີ້ນີ້ ສາມາດຮ້ອງລິນດາໄປກິນເຂົ້າໄດ້ເດີ ໃຜທີ່ວ່າເປັນ FC ລິນດານະ. FC ລິນດາຢູ່ໄທນີ້ຫຼາຍໆເດ້ນີ້ນະ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍສະເພາະຢູ່ອຸດອນທານີນີ້.
ເປັນໃດ?
ລິນດາກໍຂ້າມມາໄທທຸກອາທິດທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເກີດອີ່ຫຍັງຂຶ້ນ. ສຸກ່ອນກໍໄປອັນ
ບຶງການ
ບຶງການ ບຶງໃຈ ແລ້ວກໍໄປບໍ່ຮອດ 3 ມື້ມາອຸດອນອີກ. ມາຫາເຂົ້າກິນທາງພີ້ລະ ທາງພຸ້ນມັນແຫ້ງແລ້ງເນາະ. ທາງພຸ້ນມັນແຫ້ງແລ້ງ ທາງພີ້ອຸດົມສົມບູນ ໄປໃສໄປໃສມາກໍງ່າຍນະ.
ແຊບ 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 ທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ກິນເຂົ້າກັນເດີ ຕາກ້ອງມາກິນເຂົ້າກັນເດີ.
ກິນເຂົ້າກິນຫຍັງອີ່ມແລ້ວ ເພາະວ່າຕ້ອງໄດ້ກັບລາວມື້ນີ້. ຕອນນີ້ກໍຈົນວ່າ ອໍ ໃກ້ຊິແລງແລ້ວລະ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍປິດເດິກຢູ່ 10 ໂມງດ່ານ ແລ້ວກະໜ້າຈະທັນຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກະລິນດາກໍຈະມາຂໍແມ່ ນີ້ແມ່ອີຟເຮັດຂອງ. <laughs> ອາຍຫຍັງ ແມ່ກໍລົງເປັນຄົນດັງຄືກັນ. <laughs> ເປັນແມ່ຄົນດັງກໍຕ້ອງຖ່າຍເດ້. <laughs> ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈສຳລັບຂອງກິນເດີ ແຊບອີ່ຫຼີ. ເອົາໄວ້ ຊິມາຫຼິ້ນນຳດຸໆ ຊິມາຫຼິ້ນນຳດຸໆເນາະ. ນີ້ກໍມາໃຫ້ເບິ່ງ ຂອບໃຈເດີ. ນີ້ ຢູ່ໃສລະໄຂ່ຈຽວ? ໄຂ່ຈຽວກໍຕ້ອງລາໄຂ່ຈຽວນຳເດ້. <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ບ້ານອີຟເນາະ. ນີ້ໆ ທີມງານບ້ານນະ ນີ້ ໄຂ່ຈຽວ.
ໄຂ່ຈຽວ
ໄຂ່ຈຽວນັ່ງລົງ ມານີ້.
ໂຊ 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 ໄຂ່ຈຽວເຮັດຫຍັງໄດ້ແດ່?
ໄຂ່ຈຽວຊິໄປນຳ.
ໄຂ່ຈຽວເຮັດຫຍັງໄດ້ແດ່? ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ເລັວ ໄຂ່ຈຽວ. ຂຶ້ນ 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 ຂຶ້ນເລັວ ຂຶ້ນ.
ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່?
ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນເລີຍ.
ໂຍມດາກ ຢ່າເຮັດຂາຍໜ້າ.
ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປ.
ຂຶ້ນ ຂຶ້ນກ່ອນ.
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ເລັວ.
ໄດ້
ໄດ້ ຂຶ້ນໄດ້. ເລັວໆ ໄມ່ໄດ້ໄປນະ. ເລັວ ມາ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ.
ເຮັດ ເຮັດ ເລັວ ໄມ່ໄຫວ
ໄມ່ໄຫວແລ້ວ
ຈະຂຶ້ນບໍ່ໄຫວ ໜັກກັບຕົນໂຕ.
ໄຂ່ຈຽວບອກວ່າໜັກທ້ອງຢູ່
ໄປແລ້ວ
ເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຫຼິ້ນກັບອີຟເນາະ ແລະກໍຫວັງວ່າມື້ໜຶ່ງອີຟຈະໄປຫຼິ້ນຢູ່ລາວ ຈະພາໄປຫຼິ້ນ.
ຖ້າມີໂອກາດເນາະ.
ມື້ນີ້ມາຮອດອີຟຢູ່ອັນນີ້ເລີຍເດ້ນີ້ ຢູ່ບ້ານສ້າງກໍ່ຫວາ?
ບ້ານສ້າງກໍ່.
ລິນດາຈຳຢູ່ ແຕ່ວ່າ <laughs> ບ້ານສ້າງກໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ ບ້ານສ້າງກໍ່.
ແຕ່ຢາກໃຫ້ ຫຼາຍມື້ຢາກໃຫ້ອີຟອະໄປອັນບ້ານໂພນງາມ. ຢາກໃຫ້
ຕ້ອງລອງໄປເບິ່ງສັກຄັ້ງ
ໄປຊ່ອນໜ້ຽວຢູ່ນ້ຳກະລິງນຳກັນ.
ດຽວນີ້ເນາະ ມີໃຫ້ຊ່ອນບໍ່? ມີເຂື່ອນ.
ຊ່ວງໃດ?
ໄດ້ ກໍຍັງຊ່ອນໄດ້ປົກກະຕິ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຫວາ?
ຮະ?
ຍາມນີ້ມັນກໍມີຊະບໍ່?
ຍາມນີ້ ດຽວນ້ຳລົງອີກຈັກໜ້ອຍນີ້ນະ.
ແປັບດຽວ ແປັບດຽວ.
ແມ່ນ ແປັບດຽວ ນ້ຳລົງອີກຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ຊ່ອນໜ້ຽວເລີຍ. ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ອີຟໄປເນາະ ຢາກໃຫ້ອີຟໄປຫຼິ້ນນຳ. ລອບນີ້ລິນດາກໍມາຫາອີຟກ່ອນ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນມາຫຼາຍປີ ກໍມາຫາກັນມື້ນີ້.
ເຂົາມີແຜນທີ່ຊິໄປກັບໝູ່ຢູ່ເດ້.
ເຂົາຮູ້ທາງຢູ່.
ສາວລາວເດ້.
<laughs> ຢາກໃຫ້ໄປເນາະ ຢາກໃຫ້ໄປຫຼິ້ນປະເທດລາວລອງເບິ່ງ ມັນຕ່າງເລີຍເດ້ນີ້. ຄືຄົນລະຢ່າງກັນເລີຍ.
ຈະລອງໄປເບິ່ງເນາະ ຄັນມີໂອກາດຊິໄປ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້
ສົ່ງທາງຜູ້ມາຢ້ຽມແດ່.
ກະເດີນທາງປອດໄພເນາະ. ອ້າຍຊິເປັນຄົນໄປສົ່ງແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ສົ່ງນ້ອງ ໂອເຄ ກໍເດີນທາງປອດໄພທຸກຄົນ. ໄດ້ມາແບບແປັບໆດຽວເອງ ແບບບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນດົນ.
ແລະລິນດາກໍຂອບໃຈອັນຂອງກິນອີກມື້ນີ້ເນາະ ຄືແຊບຫຼາຍເນາະ ຄືໄດ້ມາກິນເຂົ້າມາຝາກທ້ອງນຳ ແລ້ວກະ ติดไว้ก่อน ไปลาวแล้วก็จะแต่งให้กินอีก ต้มแลน ต้มอึ่งก็ว่ากันไป
โอเค โอเค ต้องไปลอง
<laughs> โอเค คลิปนี้เฮาก็จะขอจบคลิปลงพຽงเท่านี้เนาะ แล้วเฮาก็สิได้ขอกับลาวก่อน คลิปนี้ขอบใจเด้อ
สบายดี